สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สวัสดี เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง รวมไปถึง สวัสดี เอฟ ซี ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอน ทางช่อง YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage นะครับ มื้อนี้มือกล้องกับสาวน้ำยืนเดินทางมา อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ ตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงตามอีหล่าอุ๋งอิ๋งมานะครับ เมื่อคืนอยู่วัดโพธิ์แจ้พี่น้องสมุทรสาคร คนหลายหลายนะครับ แสงสีเสียงเมื่อคืนเต็มที่เลยมื้อนี้ก็คือกันพี่น้อง มื้อนี้เล่นอยู่แบบเป็นบริเวณลานกว้างแห้งนะครับลานกว้างแห้งนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเรื่องระบบเสียงนะครับ ปล่อยได้เต็มที่นะครับ มาแรงนี่นะครับ โค้งคาวาซากินะครับ ปลวกแดงระยองนะครับ มาม่วนน้ำกันได้พี่น้องเด้อเวทีสังกะสีล้อมก็เตรียมพร้อมนะครับ เวทีเกือบแล้วแล้วนะครับ เห็นแนมแต่ไกลๆเกือบแล้วแล้วนะครับ เวทีแต่สิพาไปเบิ่งข้างในเป็นจังไดแน่นะครับ โอ้ที่กว้างขวางแห้งแล้วก็มันเป็นดินทรายพี่น้อง ดินดินทรายบ่ต้องย่านว่ามันสิเป็นขี้โคลนเละนะครับ โอ้ที่กว้างแห้ง จอดรถหน้าเวทีได้เลยนะครับนี่ จอดรถในบริเวณลานคอนเสิร์ตได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับนี่มาฮอดแล้ว มาฮอดแล้วนะครับนี่
เมื่อกี้ผมคอมเมนต์ไง
สวัสดีครับ
ครับ สมพงษ์อ่ะ
อ๋อที่คอมเมนต์เมื่อกี้ใช่ไหมโอ้
<laughs> ที่เห็นนั่งกินส้มตำกันอยู่อะ
แสดง ถึงถึงว่าอยู่ทำไม
บอกผมอยู่ในงานแล้วแดดออกแล้ว
<laughs> บอก โอ้ยแดดออกแล้วแล้วก็สถานที่ดีเนาะวันนี้เนาะ
ใช่ครับดีครับ
โล่งปลอดโปร่งดี
ครับ ตรงนี้มันไม่มันไม่ได้อยู่ใกล้ชุมชนด้วยไง
อ๋อนี่นี่พี่สมพงษ์ที่คอมเมนต์ในไลฟ์สดมาสักครู่นี้นะครับขอบคุณมากครับพี่อยู่ไหนนี่อยู่ไหนนี่
ครับ อยู่นี่เนี่ยอยู่
อยู่นี่เลยใช่ไหม
ปลวกแดงเนี่ยครับ
เป็นคนปลวกแดงเลยหรือเปล่าหรือเป็นคนที่ไหน
คนศรีสะเกษครับ
อ่าคนศรีสะเกษคนอีสานบ้านเฮาตัวพี่น้อง <laughs> โอ้
แต่มาทำงานอยู่นี่
ย มามาหลายปีแล้วมั้งเนาะ
ก็ประมาณหกเจ็ดปีแล้วครับ
อืมหกเจ็ดปีละครับโอ้
ผมก็วิ่งผ่านน้องบ้านผ่านบ้านน้องประจำ
โอ้วิ่งผ่านบ้าน
น้องอุ๋งอิ๋งอ่ะ
บ้านบ้านนคู่เนาะ
ใช่ครับ
น้องคู่ ผ่านน้องคู่ประจำอ้าวขอบคุณมากๆครับเห็นตัวจริงแล้ว
ครับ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 
ไปคอมเมนต์อยู่เมื่อกี้นะครับ
ครับ
ผมว่าแล้วต้องอยู่หน้าต้องต้องอยู่หน้า <laughs> บริเวณงานแน่ๆ
ผมไปทุกช่องเลย <laughs> ครับครับ
โอ้ยทุกช่องใช่ไหมขอบคุณมากครับพี่อ้าวมามวนนำกันมาแรง
ครับ
มาคนเดียวเหรอ
แฟนเขากำลังเลิกงานครับ
อ๋อเดี๋ยวก็ตามกันมาเนาะแฟนก็ชอบเหมือนกันใช่ไหมเนี่ย
ครับ ครับ ก็ทั้งบ้านแหละครับ
ทั้งบ้าน
<laughs> เขา เอฟ ซี น้องเขา
<laughs> พักอยู่ไม่ไกลมั้งเนาะ
นี่อยู่ปลวกแดงเนี่ยครับ
อ๋อพักอยู่ปลวกแดง เมื่อกี้ไปกิน ลาบกินตำมะฮง
อ๋อ
นี่แหละทางออกมาจากปลวกแดงนี่แหละก่อนถึงนี่แหละ กิโลนึงมั้งนี่ห่างจากนี่
ครับผม
ไม่รู้บอสโจอยู่ร้านไหน
บอสโจน่าจะอยู่
<laughs> เห็นบอสโจ แถวๆนี้ใช่ไหม
ข้างหน้านี่ก็
นี่ใช่ไหม
ไม่แน่ใจครับ
เห็นกำลังไลฟ์กำลังกินอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับ
ครับโอ้ที่ ปลอดปลอดฝนละปลอดโปร่งละ
ไม่ไม่มีครับเมื่อวานก็ไม่ตก
ไม่มีเนาะโอ้เมื่อวานก็ไม่ตกใช่ไหม
ใช่ครับ
ถึงว่าสนามมันมันมันแห้งดีเนาะ
ใช่ มันตกเมื่อวานก่อน
โอ้ยบักม่วงบักม่วง บักม่วงเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวใส่เป็นเฮ็ดให้บอสโจอยู่จักชุด เอาไปกินเลยมีน้ำจิ้มพร้อม มาเบิ่งได้พี่น้องเด้อนี่บริเวณ ลาน คอนเสิร์ตนะครับโค้งคาวาซากิ ปลวกแดงระยองนะครับ
วันนี้ดิน
จากนี้ไประยองไม่ไกลเอ้ยจากนี้ไปไปปลวกแดงไม่ไกลเนาะ
น้อยแค่ประมาณสองโลครับ
สองโลใช่ไหมอ๋อ
ใกล้ๆนี่ ซีเค
เดี๋ยวเดี๋ยว วันที่แปดก็กลับมา
อ๋ออยู่ตรงนู้นครับ
แอล จี <laughs> ฮะ
ไม่ใช่อยู่นู่นอยู่ ตรงตลาดสมาร์ทแลนด์นะครับ
อ๋ออยู่สมาร์ทแลนด์ใช่ไหม
ครับตรง สะพานสี่
ไม่ไกลกันใช่ไหมนี่
ไม่ไกลครับก็วิ่งไปนี่ครับ
โอ้ อ๋อตรงไปนี่เลยใช่ไหมเส้นนี้เลยเนาะ
ใช่ ใช่ ถามใครเขาก็รู้จัก
อืมครับ เมื่อกี้ก็ไปวนหามาไม่เห็น
อ๋อ
ก็เลยกินร้าน เจ๊กินข้าวอยู่ร้านเจ๊เล็ก
อ๋อ
ก็เลยถามแกนี่ตรงไปโลเดียวเออก็อยู่แถวนี้แหละ
ปลวกแดงก็อยู่แถวนี้ครับ
อุ้ย
อันนี้เป็นที่ใหม่ไง
อาหารการกินคือเป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง
สัมภาษณ์เลยสัมภาษณ์
บักพุทธ บักท่านบักท่านบักท่านบ้านเฮานี่ บักกอกน้ำ โอ้
ดอกพุทรา ร้อนดอง
นี่แต่แนวแซ่บๆเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะจัดไปให้กับไอ้มะม่วง
บอสโจชอบของเปรี้ยว เออ เพราะว่าจะกินข้าวแล้วทีนี้แกก็เอาของเปรี้ยวตามสูตร
กับไอ้นี่ อืม อันนี้ของดอง
อันนี้ของสดเออ
บักต้องบักต้อง กระท้อน
พุทราก็มี
พุทราพุทราพุทราสามรสบ่นี่ แบบนี้ละกลางอร่อย
น่าจะรสเดียวเลย
มันต้องลองชิมเนาะ
รถเบนซ์รถเก๋งเลยรถเบนซ์ เบนซ์เบนซ์
<laughs> มันต้องลองชิม อย่างนี้อย่างนี้ขายขายเท่าไหร่ครับเนี่ย
ยี่ยี่สิบบาทเลยเป็นถุง
ยี่สิบบาทเอง
เป็นถุงก็ยี่สิบเลยข้างหน้ายี่สิบบาทเลย
อ๋อ ทุกอย่างยี่สิบว่างั้นเถอะอ๋อครับ
มีมีถุงใหญ่มีขวดใหญ่
อ๋อ ยายเวอร์ยายเวอร์ <laughs> ยายเวอร์สเตอร์รูดนะครับ
ของไม่แพงหรอกจ้ะ
ไม่อยากอยู่อยากอยู่เดี๋ยว ถ่ายคลิปก่อนเฮ็ดงานก่อนพี่น้อง บักม่วงบัตตานี บักนัดบัตตานี โอ้ บักม่วงบักนัด บักท่าน อันให้ผมแปลน้ำอยู่บ่ บักม่วงบักนัดบักท่านนี่ต้องแปลน้ำอยู่บ่นี่ พามาเบิ่ง บริเวณหน้างานนะครับ ของทอดเบิ่งเอา เป็นตาแซ่บหลายพี่น้อง
เลยไหมจ๊ะ
อุ้ยอย่างน้อยคือขาซีโกโดเกเดอยู่แนวนี่พี่น้องเอ้ยเป็นตาแซ่บคัก
ตักละยี่สิบบาทเลยจ้า
ตักละยี่สิบมาแม่พี่น้อง มาเบิ่งสาวน้อยมาแรงกับมาตักน้ำนี่ตักละเศร้าละเศร้า เบิ่งเบิ่งเบิ่งบวบอ้วนอ้วน คือสิมันดีเนาะนี่เนาะ นี่ รถด่วน อันนี้ ดักแด้
เหลืออย่างเดียวแพงกว่าเขา
อันนี้อะไรนี่จิ้หรีด
จิ้งหรีดไข่สะดิ้งไข่จ้าก็ชอบไหม
สดิ้ง ปื๊ดจิ้งหรีดยักษ์พี่น้องเคยเห็นอยู่วันนี้ จิ้งหรีดยักษ์จิ้งหรีดยักษ์ ปู นี่ปูอะไรนี่
ปูม้าปูทะเล
ปูม้าปูที่เอาปูปูตัวน้อยๆนะเนาะเอามาทอด
ปูกระตอย
คิวกวบๆเลยพี่น้องเอ้ยผู้ใดแควดี คุณนะ ยายเวอร์ <coughs> แม่เวอร์ <coughs> กินหยัง หาแนวทอด แม่เวอร์แม่เวอร์ นี่ปื้ยตั๊กแตน ใส่ซอสโรย โรยพริกไทย จิ้งหรีดยักษ์พี่น้อง จิโป่มบ่นี่จิโป่ม
แม่นครับ
จิโป่มแม่นครับเพิ่นว่าโอ้ กุ้งก็มี นี่เป็นตาแซ่บ อวบอ้วน
ด้วงมะพร้าว
ด้วงมะพร้าวเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ไอ้นี่ที่เขาเลี้ยงอะใช่ไหม
ใช่ครับผม
อืม ที่เขาเลี้ยงกันนะครับด้วงมะพร้าว โอ้ พามาเบิ่งแนวอยู่แนวกิน นะครับมาฮอดจอดถึงเดี๋ยวจังสิพาเขาไปเบิ่งเวทีพี่น้อง มาแล้วถึงแล้วนะครับ กว้างขวางมากนะครับ แล้วก็บริเวณงานนะครับ ดีมากเลยนะครับ วันนี้ไม่แฉะ ไม่จืดนะครับ แล้วก็ไม่มีฝนเมื่อวานฝนก็บ่ตกพี่น้อง นะครับพี่สมพงษ์เพิ่นบอกเมื่อกี้ว่าเมื่อวานนี่ฝนบ่ตก นะครับอ่ะมาฮอดจอดถึงแล้วพี่น้อง ส่งข่าวกันนะครับ ขอบคุณหลายๆ เดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งข้างในเด้อนะครับ พอกันคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับ